กลุ่มเยาวชนกว่า ยี่สิบ คน ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลร่วมกับชาวบ้าน และชุมชนตำบลชัยบุรี อำเภอท่าอุเทน และตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม เพื่อเก็บข้อมูลผลิตเป็นเนื้อหาสื่อสารกับสาธารณะ ในประเด็นสิ่งแวดล้อมที่ได้รับผลกระทบต่อคนลุ่มน้ำโขง และลุ่มน้ำสงคราม ในพื้นที่จังหวัด Nakhon Phanom
เน้นหนักไปที่การตระหนักรับรู้ของเยาวชนนะครับในการที่จะอนุรักษ์นะครับโดยเฉพาะอนุรักษ์อะไรอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งน้ำนะโดยโฟกัสไปที่แม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงเยาวชนที่เราเชิญชวนมานะครับก็จะมาร่วมฝึกอบรมในเรื่องของ สำนึกในการอนุรักษ์แต่ว่าตัวผลผลิตที่เยาวชนเขาจะเขาจะทำออกมานี่คือในเรื่องของสื่ออย่างเช่นวิดีโอนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์หรือประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับพื้นที่นั้นๆนะครับที่ทำเองหรือผลิตเองโดยเยาวชนนะครับ
กิจกรรมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นักสื่อสารฮักน้ำโขง จัดโดยศูนย์ศึกษาอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ของสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยนครพนม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการต่างประเทศ สหรัฐอเมริกา ผ่านสถานเอกอัครราชทูต สหรัฐอเมริกา ประจำประเทศไทย ได้รับความสนใจเข้าร่วมจากเยาวชน หก สถาบัน ได้แก่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มีนักวิชาการทั้งไทยและต่างประเทศ ร่วมเสวนาในหลายประเด็น เกี่ยวกับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมต่อน้ำโขง และแม่น้ำสงคราม จากโครงการสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่หลายจุดในแม่น้ำโขง
จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านประวัติศาสตร์ของแม่น้ำโขงนะครับว่ามีความเป็นมายังไงมีความเชื่อมโยงกับ คนในในคนในพื้นที่ ลุ่มน้ำโขงยังไงนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นผลกระทบที่พ่วงมาตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับในปัจจุบันแล้วทีนี้มันมีผลกระทบต่อคนคนในชุมชนที่อยู่ตามริมแม่น้ำโขงว่าเขาจะหาปลาเขาจะ อยู่กินยังไงนะครับเพราะ ต้นน้ำเนี่ยเขาเขาเหมือนจะทำเขื่อนปลายน้ำอ่ะเขาก็มีผลกระทบจากการทำเขื่อนเหมือนกันภาครัฐจะมองในอีกมิติหนึ่งคนที่เขาหาปลาหรือชาวบ้านทั่วไปเขาก็จะมองว่าเอ้ยทำไมไม่ปล่อยมาเลยตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วเราจะได้ไม่ต้องไปฝืนธรรมชาติปลาก็จะได้หาตามฤดูกาลทาง เอ็น จี โอ หรือทางพัฒนาสังคมพัฒนาสิ่งแวดล้อมพวกนี้นะครับเขาก็จะมอง support ในด้านของชาวบ้านด้วยในด้านของภาครัฐด้วยว่า สององค์ประกอบเนี่ยเราจะสามารถพัฒนาในทิศทางเดียวกันได้หรือเปล่า
ชินพร อัคเสริญบอกว่าจากการลงสอบถามหรือสัมภาษณ์คนในชุมชนทำให้ตนได้ข้อมูลเกี่ยวกับผลกระทบต่อวิถีชีวิตคนในพื้นที่ ซึ่งปกติชาวบ้านจะยึดการหาปลาเป็นอาชีพหลัก ปัจจุบันบางกลุ่มได้หันไปทำเกษตรเป็นอาชีพรอง เนื่องจากระดับน้ำมีความผันผวนทำให้ปลาที่เคยหาได้มีจำนวนลดลง หรือแม้กระทั่งการแปรรูปปลาเพื่อเพิ่มมูลค่าของการดำรงชีพ โดยข้อมูลนี้คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนจากผลกระทบที่เกิดขึ้น
เห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่เปลี่ยนไปค่ะ รวมจากผลกระทบที่สร้างเขื่อนนะคะ จากอาชีพหลักที่เขาหาปลาเป็นอาชีพหลักค่ะ ก็มีการทำเป็นอาชีพรอง แล้วก็ไปทำการเกษตรบ้าง มีการจากการเอาปลาไปขาย ก็มีการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ปลา แล้วก็อาจจะมีการเลี้ยงปลาในกระชังด้วยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก ไม่ใช่แค่คนลุ่มน้ำโขงที่ได้รับผลกระทบจากน้ำโขง แต่ว่าวิถีชีวิตที่มันเปลี่ยนไป สิทธิชุมชนที่มันหายไป วิถีชีวิตที่มันหายไป หนูรู้สึกว่ามันก็สะท้อนให้เราตระหนักอะไรบางอย่าง
ด้านนางสาววลัยลักษณ์ชมนวลสูง วิทยากรผู้อบรมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นักสื่อสารฮักน้ำโขงมองว่า การให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคต่างๆของการเป็นนักสื่อสารประเด็นในพื้นที่ทำให้เห็นถึงความหลากหลายศาสตร์ที่ได้แลกเปลี่ยนเติมเต็มซึ่งกันและกันในด้านข้อมูล แม้ชิ้นงานที่ได้จากครั้งนี้ไม่ได้สร้างพลังมาก แต่อย่างน้อยให้เยาวชนหรือนักสื่อสารคนรุ่นใหม่ได้มีทักษะมีทัศนคติใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับความเข้าใจของสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่ใกล้ตัว
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือเขาต่างเอาความรู้ที่มันคนละศาสตร์มาแชร์กัน มีบางคนเรียนเรื่องเกี่ยวกับวิศวกรรมแหล่งน้ำ บางคนเรียนเรื่องรัฐศาสตร์ บางคนเรียนเรื่องมนุษยวิทยา แล้วก็มีเรื่องของวิทยาลัยการเมืองการปกครองด้วยนะคะ ก็ทำให้น้องได้แชร์กันในประเด็นที่เขาสนใจ แล้วก็ได้พูดคุยกันว่ามันมีเรื่องอะไรที่จำเป็นต้องทำความเข้าใจในแต่ละแง่มุม ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ impact กี่มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเข้าใจว่าค่ายนี้หรือกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ได้ไปสร้างทัศนคติใหม่ๆกับเขาเพิ่มมากขึ้น ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ทางสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยตระหนักได้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ได้ไกลตัวเขาเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาก่อน ปีคิดว่าอันนี้เป็นผลสัมฤทธิ์ในเบื้องต้น
มันอาจจะไม่แบบเป็นเสียงที่มันดังมาก แต่มันอาจเป็นเสียงเล็กๆที่มันก้องอยู่ในหูทุกๆวันทุกๆวัน แล้วอาจมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ
ก็ในฐานะคนรุ่นใหม่หนูคิดว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจรวมถึงการตระหนักอย่างแท้จริงก่อนที่จะไปเป็นกระบอกเสียงให้คนในสังคมรับรู้
กิจกรรมสร้างเครือข่ายของกลุ่มนักสื่อสารฮักน้ำโขง ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการติดปีกเครื่องมือการสื่อสารในกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้มีทักษะการสื่อสารที่ดี ในการเป็นกระบอกเสียงจากประเด็นในพื้นที่ไปสู่สาธารณะ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงของสังคม ทีมข่าว npunews รายงาน